สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำชุดนะครับชุดเครื่องเสียงติดรถยนต์ที่เน้นคุณภาพนะครับแล้วก็เน้นแบรนด์นะครับแบรนด์ดีแบรนด์ดังแบรนด์ Bluewave ชุดนี้นะครับที่เป็นชุดอยากแนะนำนะครับที่เหมาะกับการติดตั้งนะครับฟังเพลงฟินๆนะครับในรถนะครับก็คือเป็นชุด bass box ซึ่งประกอบด้วยตัว bass box นะครับของ Bluewave รุ่น บี ดับเบิลยู สิบ เอ ตัวนี้เป็น bass box คุณภาพเยี่ยมนะครับขนาด สิบ นิ้วนะครับมีสาม voice coil ในหนึ่งเดียวนะตัวนี้เสียงดีนะครับของ Bluewave แล้วก็ลำโพงนะครับ นี่ หกจุดห้า นิ้วแกนร่วมของ Bluewave ตัววูฟเฟอร์ หกจุดห้า นิ้วนะครับมีแหลม sub dome ตรงกลาง รุ่นนะครับ บี จี เอ็กซ์ สองหกศูนย์สอง เอ็น ตัวนี้จำนวน สี่ ข้างนะครับหรือว่า สี่ ดอก แล้วก็ Power Amp ที่เอามาขับลำโพงเสียงกลางแหลมเป็นของ Bluewave เหมือนกันนะครับเป็น Power Amp สี่ Channel Class เอ บี รุ่นนะครับ อาร์ ดี เอ หกหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ อาร์ ดี เอ หกหนึ่งสี่ศูนย์ กับ Power Amp Class เอ บี สี่ Channel ของ Bluewave แล้วก็ Preamp นะครับที่จะใช้ในการปรับแต่งเสียงนะครับผมเลือกให้นะครับเป็นของ เอ ดี Audio รุ่น อี คิว ห้าสิบห้า นะครับตัวนี้ อี คิว ห้าสิบห้า เป็น Preamp ห้า band ที่คุณภาพยอดเยี่ยมเสียงดีนะครับงานดีด้วยนะด้านหน้าก็สวยนะครับด้านหลังก็ งานดีมากนะครับตัวนี้เบสนุ่มเสียงกลางชัดๆแหลมใสๆนะครับกับ Preamp เอ ดี Audio อี คิว ห้าสิบห้า ตัวนี้ ทั้งชุดนะครับวันนี้จัดชุดโปรโมชั่นนะครับให้พิเศษเลยนะครับทั้งชุดพร้อมจัดส่งฟรีนะครับอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับทั้งชุดนะครับยกเซตแบบนี้นะครับจัดส่งฟรีด้วยนะครับท่านที่สนใจนะครับในเครื่องเสียงชุดนี้นะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามลิงก์เบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ